ถ่ายเลย ถ่ายเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ่าวโอ๋อินดี้ครับ รกบ่พี่น้อง รกบ่ ผักตบชวารกบ่ครับ รกเนาะ บ้านไผมีน่ะ โอ้ เบิ่งจิล่ะ ไหลมาตันสะพานเมิดเลย ฮกอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาเก็บไว้ครับ แต่พ่อแม่พี่น้องฮู้บ่ว่า สรรพคุณมันนี่สุดยอดครับผม สรรพคุณมันครับ มีอย่างเดียวเลย ผักตบชวา อย่างอื่นบ่มีครับผม นอกจากใช้เป็นอาหารสัตว์ได้แล้ว ใช้ยอดอ่อนลวกจิ้มน้ำพริกได้แล้ว ยังเป็นสินค้าโอท็อป แต่สรรพคุณมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆพ่อแม่พี่น้อง ฟังดีๆนะครับ ผักตบชวาครับ เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องที่ปวดเป็นตามข้อไขกระดูก กระดูกนะครับ กระดูกครับ เป็นที่หมกกระดูกนะ ฟังดีๆนะครับ ตามข้อ สรรพคุณตามข้ออย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้ว ข้อมือ ข้อเท้า ข้อศอก เกี่ยวกับข้อครับ เกี่ยวกับข้อ เกี่ยวกับโรคกระดูกครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมสิมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังเด้อครับ เพราะว่าผมบ่มีเครื่องปั่นแล้วผมก็บ่ได้ตากแดด คือผมมาไกลครับ มื้อนี้ผมมาไกล ผมสิไปตลาดครับผม แถวบ้านผมบ่มี ผมแวะมา ผมเห็น ผมก็เลยลงถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ สรรพคุณของมันคือ ให้เฮาเอาผักตบชวาไปตากแดดให้แห้งเด้อครับเด้อ ไปตากแดดให้แห้ง แล้วบัดนี้ก็เอาไปใส่เครื่องปั่นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เอาทั้งต้นเลยนะ เนี่ยทั้งต้นตัดไปจังซี่ครับผม นี่ตัดไปเลย เอาไปทั้งต้น ไปใส่เครื่องปั่นนะครับ ตากแดดให้แห้งก่อนนะ ใส่เครื่องปั่น ปั่นให้เป็นผงเลยครับ ปั่นให้เป็นผงละเอียดเลย วิธีกินวิธีใช้นะครับ คลิปนี้สิสั้นนะครับ คลิปนี้สั้นๆ แต่ฟังให้ดีๆด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดที่ปวดตามข้อตามกระดูกนะครับ รักษาสุดยอดอย่างดีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง หาย บ่ต้องไปหาหมอครับ สรรพคุณของมันคือ พอเขาตากแดด เขาปั่นแล้ว ปั่นเป็นผงได้แล้วครับ ให้เราต้มน้ำร้อนในกา แล้วก็มาชงครับผม ตักผงเนี่ย ชงปริมาณเท่าไหร่ น้ำหนึ่งแก้วครับ 100 ซีซี หรือ 200 ซีซีก็ได้น้ำครับผม ชงให้เข้มข้นเลย เฮาตัก หลังจากที่มันบดเป็นผงแล้วนะครับ ชงให้มันเข้มข้นเลย ให้ข้นเลยนะครับผม แล้วก็เอาช้อนตีๆๆ กินเช้ากับตอนเย็นนะครับ แล้วรักษาข้อ ผู้ใดสิกินเวลาหนึ่งก็ได้ครับ เวลาเช้า คันบ่มีเวลานะ สามเวลาก็ได้ครับผม เพราะไม่มีผลต่อร่างกายครับผม แล้วรับรองว่าโรคที่ปวดกระดูก โรคกระดูกไขข้อ สรรพคุณของมันผักตบชวาคือตามข้ออย่างเดียวนะครับ ตามไขข้ออย่างเดียว ข้อที่ปวดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นข้อหลัง ข้อคอ ข้อเอว ข้ออิหยังก็แล้วแต่ข้อครับ สรรพคุณของมันคือปวดตามข้ออย่างเดียวครับผม ฟังไว้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ เคล็ดลับดีๆ ผมก็มาแนะนำให้ที่ผมผ่านมานะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กดติดตามเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมีความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ เงินทองไหลมาเทมาเด้อครับเด้อ ขอให้มีความสุขกันมากๆเลยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ ผมสิฟ้าวไปธุระนำ ขอบคุณครับ